สวัสดีครับทุกท่านครับ Sisaket Channel ครับวันนี้พาทุกท่านมา ชมบรรยากาศของ Ban Maladyai อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือบ้านมะหลัดใหญ่นะครับ ก็ บ้านนี้ก็มีความเจริญพอสมควรนะครับ บ้านมะหลัดใหญ่ครับ ถ้าเลี้ยวไปตรงนี้นะครับก็จะไปที่ทางข้ามทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูนะครับ ทางข้ามทางรถไฟนะครับของบ้านมะหลัดใหญ่ อำเภอ Uthumphonphisai นี่ครับอีก สามร้อย เมตร ถึงทางรถไฟนะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านขับ ผ่านทางรถไฟนะครับ ไปดูกันว่ารถไฟจะมาพอดีหรือเปล่านะครับ บ้านมะหลัดใหญ่ อำเภอ Uthumphonphisai จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ทางข้ามทางรถไฟ Ban Maladyai นะครับ ถ้าไปทางซ้ายมือก็เป็นสถานีบ้านแต้นะครับ ไปทางขวามือก็ สถานี Uthumphonphisai นะครับ สถานีรถไฟอำเภอ Uthumphonphisai ครับไปทางขวา ไปทางซ้ายก็เป็นสถานีบ้านแต้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ